สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ วันนี้เป็นวันแห่งการรอคอยของพวกเรา ที่จะได้ชมรายการซึ่งเรารอคอยมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานครับ คือรายการลายกนกเดิมที่เราติดตามชมกันที่ช่องเนชั่น แต่วันนี้จะเป็นรายการชื่อใหม่ คือรายการลายกนกยกสยาม ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่พวกเราทุกคนต่างรอคอย และพวกเราจะต้องร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ ใน Facebook ของรายการลายกนกยกสยาม ได้โพสต์ว่า ขอเปิดตัวทีมงานแบบเข้มๆ เรามาขอขอบคุณแฟนรายการ Top News ทุกๆท่าน ที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น ตั้งแต่วันออกอากาศวันแรก 1 กุมภาพันธ์ ทุกๆรายการจันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมา มียอดผู้ชมสูงมากทุกๆช่องทาง ทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งยังคงมีอีกหลายรายการรอเปิดตัวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ รวมถึงลายกนกยกสยาม ที่จะเปิดตัวโฉมใหม่ เป็นรายการรองสุดท้ายของผังคืนวันอาทิตย์นี้ ขอเชิญชวนผู้ชมทุกๆท่าน มาร่วมกันนับหนึ่งเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน ผ่านหน้าจอ หวังว่าจะได้รับการต้อนรับอันอบอุ่นจากแฟนๆรายการ ทีมงานทุกคนล้วนตั้งใจ สร้างสรรค์ผลิตผลงานทุกวินาทีเพื่อคุณผู้ชม และพบกันคืนนี้นะครับ ลายกนกยกสยาม ตอนที่ 1 เบิกโรงปฐมฤกษ์อาทิตย์นี้เวลา 20:10 น.ทาง Top News TV และหลังจากนั้นก็ได้มีการโพสต์ต่อครับว่า ได้ฤกษ์เบิกโรงลายกนกยกสยามตอนที่ 1 โปรดิวเซอร์วางคอนเซปต์เทปนี้ถ่ายทำแบบเรียลลิตี้ไม่บอกพิธีกรล่วงหน้า ชมบรรยากาศการกลับมารวมตัวกันทำรายการอีกครั้งแบบ real ๆ เปิดตัวทีมงานแนะนำช่วงใหม่ของรายการทั้ง 3 ช่วง ตัดเค้กตัดสายสะดือฉลองวันเกิดรายการ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ บรรยากาศเป็นแบบสบายๆ แต่ว่าช่วงใหม่ของตัวเองเก็บตกยกสยามของโปรป๊อกจัดเต็ม เชิญคุณนุ่นตะวันรุ่งมาประเดิมจัดรายการด้วยกัน แถมยังพาไปเรียนดำน้ำลึกอีกต่างหาก เอากับเขาสิ ห้ามพลาด มาร่วมตัดสายสะดือลายกนกยกสยามตอนที่1ตอนเบิกโรงยกสยาม คืนวันอาทิตย์นี้ เวลา 20:10 น.ทาง Top News TV อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน คืนนี้เรามีนัดกัน แล้วเราจะมาติดตามดูว่าจะมียอดรับชมกี่หมื่นกี่แสนกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ
บรรยากาศและความสนุกที่คุณคุ้นเคย กลับมาแล้ว พบกับพิธีกรขวัญใจมหาชน กนกรัฐวงศ์สกุล พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางเสาะหาเรื่องราวดีๆ ทั่วเมืองไทย พร้อมด้วยพิธีกรคู่ขวัญคนเดิม น้องหมิวอุบลรัตน์จะช่วยซอกแซกค้นหาเรื่องราวแปลกๆ มานำเสนอ ด้วยการปรุงรสแต่งแต้มสีสันกำกับโดยป๊อกโปรดิวเซอร์คู่ใจคนเดิม และเสียงบรรยายที่คุณคุ้นหูโดย ผม ต๊อบวุฒินันท์ เจอกันทุกคืนวันอาทิตย์ เราจะยกเรื่องดี ยกเรื่องเด่น ยกมาให้คุณถึงหน้าจอ ลายกนก ยกสยาม ทุกคืนวันอาทิตย์ เวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีทาง Top News